อันนี้เป็นไข่ ตระกูลอะโลคาเซียนะคะ ไข่งูจงอาง เรามาดูกันใกล้ๆนะคะ เราใช้ส่วนไข่นะคะ ไปขยายพันธุ์ โดยการนำไปเพาะเมล็ดนะคะ ประมาณ1 เดือน ไข่ก็จะงอกเป็นต้นน้อยๆออกมานะคะ หน้าตาประมาณนี้ พอเราได้ต้นใหญ่นะคะ เราก็เปลี่ยนกระถาง นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่ของเขานะคะใหญ่มาก ต้นแม่ อันนี้พวกอะโลคาเซียทั้งหลายที่ใช้ที่ไข่ในการขยายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษด่าง อันนี้ก็ไข่นะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือก้านนะคะ จะ โดดเด่นกว่าตัวอื่นนะคะ ก้านลายสวย นี่นะคะ ก้านของแต่ละตัวก็มีลักษณะแตกต่าง กันนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการขยายพันธุ์โดย การใช้ไข่ของอะโลคาเซียนะคะ ใครที่ สงสัยเรื่องอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์นี้มาได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ